เรากำลังจะกลับบ้าน อันนี้หมู่บ้านใกล้ๆ ทางผ่านจากห้างกลับบ้านนะเนี่ย บ้านฝรั่งมีแต่หลังใหญ่ๆ แต่ว่าหลังข้างหน้าน่ะสวยเหมือนในหนัง สองข้างทางแถวนี้จะเป็นบ้านเดี่ยวนะ จะเป็นบ้านเดี่ยว เนี่ยหลังนี้สวยชอบตั้งแต่มาเลย ตอนมาครั้งแรกมาเดินผ่านบ้านหลังนี้นะโอ้ยทำไมบ้านอะไรเหมือนในหนังจัง อันนั้นจะเป็นบ้านผัก แต่ละหลังสวยนี่หลังนี้ดีไซน์แบบนี้ เงียบไหมทุกคน อันนี้ว่ามองไม่เห็นมองด้านนี้แล้วกัน อันนี้โรงรถนะทุกคน บ้านหลังนี้เขาปรับปรุง สวยมากเลยระเบียงต่อถ่ายไม่เห็นเพราะว่ารถบัง เขาเสริมระเบียงทางด้านหลัง หลังนี้ปรับปรุงตั้งแต่ขวัญมานะ6 ปีนะเพิ่งจะเสร็จ น่าจะเสร็จแล้วแหละ หลังนี้ก็ตอนมาปรับปรุงตรงระเบียงตรงประตูระเบียง แล้วก็ระเบียงชั้นข้างบน